สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Slither.io นั่นเอง วู้ฮู้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็แค่อยากรีวิวอะคือมันอัปเดตอะแล้วอะคือ มันเริ่มค่ะ ก็หลังจากนี่นะเนาะก็เราเคยบอกว่าเราจะตั้งชื่อแบบนี้ตลอด P จุด T จุด B ไหนนะ เอาเราย่อๆแล้วกันค่ะ ก็อันนี้ก็ โอเค อันนี้คือไอ้ที่มันเป็นคู่มือนี่คือวิธีการทำนะ ก็มันจะมีลูกศรให้เลื่อนไป โอเค มันจะไม่เหมือนเดิมนะคะ มันอัปเดตแล้ว เรามีการเปลี่ยนแล้วค่ะ ก็อาจจะรู้กันแล้วนะคะ แต่ในมือถืออย่างเงี้ย คือมันเพิ่งอัพอะค่ะ ก็ เนาะก็อัพนานแล้วแหละ แต่ไม่ได้บอก ก็มีอะไรมากมาย นี่คือ Play ออนไลน์ก็คือเล่นแบบออนไลน์นั่นเอง โอเคค่ะ ก็ไม่มัวโมเมาให้เสียเวลา เราจะมาเล่นกันเลยค่ะ เล่นกันเลย เกิดมาก็อย่างนี้นะคะชักกระตุกชักกระตุกนิดไม่ดี คือถามว่า Play ออนไลน์เนี่ยก็คือเล่นออนไลน์ใช่ไหม มันก็เล่นออนไลน์อยู่แล้วทำไมต้องมาบอกด้วย คือมันมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เราก็เลื่อนไปตามภาษา เล่นเกมธรรมดา โอ้ช่างชักกระตุกเหลือเกิน นี่นะคะ แล้วเห็นลูกศรสามเหลี่ยมไหมคะ นั่นแหละค่ะ มันเป็นแบบว่าเวลา speed นะคะ ให้กดลงไปตรงนั้นค่ะ กดไปหนึ่งที เลื่อนแล้วก็กดไปหนึ่งทีนะคะ กดไปยาวๆเลยค่ะ นี่นะคะ มันก็จะ วิ่งให้ เนาะ ซึ่งว่า วิ่งให้ วิ่งให้ มันซึ่งว่าวิ่งให้คืออะไร คือวิ่งให้อะเอาง่ายๆค่ะ โอเค ก็สำหรับ การอัปเดตของมันนะคะ ก็ โอ เค กระจอกกระจอกแมวกว่าเดิม โอเค แล้วก็จะมีอันที่มันจะมีหนอนตัวเดียวนะคะ คือ อันนี้มันน่าจะไม่ใช้เน็ตเนาะ น่าจะนะ มันจะไม่ชักกระตุกเลย เพราะว่ามันเป็นม็อบไง มันเป็นแบบม็อบ นะ เข้าใจกันหน่อย ช่วยเข้าใจหน่อย ช่วยเข้าใจหน่อย นี่มันเป็นแบบม็อบแน่เลย คือ น่าจะใช่ เพราะมันตายง่ายมากเลยอะคือส่วนใหญ่ในม็อบอะ อันเนี้ยม็อบใช่ไหม มันชอบมาฆ่าตัวตายอะค่ะ อยู่แล้วคนมันเก่ง โอ้โห เก่งมากเลย เก่งตายเป็นเซตเลย <laughs> โอเคค่ะ ก็ นิดนึงมันมีเล็กๆน้อยๆนิดนึงก็ขออภัยคือหมอบยังกากอะ คิดว่าเพ เล่นออนไลน์มันจะกากขนาดไหนอันนี้คือแบบหมอบเนาะ ถามว่าไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่าแบบหมอบ เขาแบบว่าอะไรอะใช้คอมอะเนาะ แบบว่าคน แบบมันไม่เสียเน็ตอะคือมันไม่ได้เล่นกับคนอื่นแบบ นั้น นะ มันเล่นแบบ เล่นกับคนแบบ อธิบายยากจัง คือเพย์ออนไลน์เนี่ยจะเล่นกับคนที่อยากเล่นเขาก็จะมาเล่นใช่ไหม แต่อันนี้นะคืออันนี้ มันจะเป็นแบบว่ายังไง อ๋อช่างเถอะ เอาง่ายๆว่าอันนี้มันไม่ใช่เน็ตละกัน คือแบบว่าไว้ฝึกฝีมืออะไรประมาณนั้น ก็ว่าได้โอ้โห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 นี่ฆ่าเองกับมือเลยเกิดมายังไม่เคยฆ่าตัวใหญ่ขนาดนี้ คนมันเทพก็เงี้ย เทพเฉพาะแบบนี้นี่แหละ ถ้าแบบออนไลน์ไม่เคยเทพกับคนอื่นเขาหรอก คนมันเมพแบบกาก นะได้ละ แป๊บเดียวได้ ติดอันดับหรือยังนะโอ้โหเกิดมาจะติดอันดับเลยได้ไงคงจะยากเนาะ โอ้โหเกือบ เฉียดชิวนะคะก็ มาอธิบายกันต่อเลยเนาะอันนี้เราเล่นแบบนี้เพราะว่ามันจะได้ไม่ค่อยจะได้ไม่ต้องชักกระตุกบ่อยๆมันจะเสียสมาธิในการ แคส เนาะ ก็ ใช่มันเสียสมาธิมาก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  จะมากมาก โอเคก็ ในการแคสของเรานะคะคือ เนี่ยมันจะมีไอ้ลูกศรข้างบนเนี่ยที่มันหันซ้าย กับหันขวาอยู่ข้างบนหัวมุมสุดเนี่ย อันนั้นแหละ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ โอ้เฉียด ค่ะเฉียดโอ้ตาย มันคือแบบว่าถ้าเกิด เดี๋ยวกดให้ดูโอเค เนี่ยนะคะ กดตรงไปมันจะย้ายข้าง แต่เราถนัดข้างนี้มากกว่า มันก็จะถนัดมากกว่า มันก็โอ้ได้อีกตัวหนึ่งเลยค่ะคือกำลังอธิบายอยู่เนาะไม่ได้ แค่ตัวเล็กได้ไงอ่ะมันเป็นเรื่องปกติของคนมันตัวใหญ่เนาะ หลงตัวเอง เอาง่ายๆว่าหลงตัวเอง ก็ซับซ้อนเนาะคนเล่นไม่ได้ไม่เก่งเท่าไหร่ ต้องเข้าใจนะคะ คือคนมันไม่เก่งมันต้องเล่นแบบนี้ไปก่อนนะเนาะเพื่อแบบว่าซับๆเวลา ไอ้นั่นนิดนึง มันง่ายกว่าในออนไลน์ไงออนไลน์มันใช้แบบว่าคนเลยอะคนที่อยากเล่น มันก็แบบว่า มันก็เล่นยาก เป็น2เท่า มากๆยากมาก จน ไม่มีวันที่เราจะตัวใหญ่มากมากๆไม่มีทางเลย ไอ้นี่นะคะมันจะไม่ค่อยตอบโต้เรา ถ้าเป็นตัวใหญ่จริงๆป่านนี้นะ โดนกินไปนานแล้ว คิดซ่าไงคิดซ่าก็เลย เกือบแล้วไงอีตาเดียวตาเดียวแกมันช่างเวรจริงๆเกิดมา มีแต่คน ทำให้คนเสื่อมเสียแกจงตายซะ แทนที่ไอ้เลวนั่นจะตายเราตายแทนไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอกาสหน้ามีใหม่ เอาอันไหนดีอะอยากได้เป็นอันไหนดีเนาะ ใส่ลุงแหละ เรนโบว์ เสียงเงาะดี วันนี้เราใช้เป็น เล่นมุกนิดหน่อยฮ่าฮ่าสนุกสุขสันต์ ไม่มีเรื่องเครียดให้ ซีเรียลอาหารเช้ายังไม่อยากกินตอนนี้มันไม่เช้าค่ะ ยังไม่กินค่ะ เกือบแล้วไง ขนาดอย่างนี้ ตายง่ายจังเราโอ้โหกระจอกขนาดนั้นเลยเหรอกระจอกมามากเลยเรา ไม่เป็นไรค่ะโอกาสนี้ไม่หายไป ไหนหรอกนะโอกาสหน้ายังมีไหม อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กด Subscribe เราเล่นยังไม่ไปหรอก กฎของคลิปเรานะคะแม่ ยังไม่ได้บอกเลย กฎของคลิปเราก็คือ30ห้ามเกิน15วิ ห้ามเกิน15นาทีห้ามเกิน15นาทีห้ามเกิน15นาทีถ้าเกินแล้วก็คงจะต้อง คือ ถ้าบางคนเนี่ยเขาจะรู้เนาะคน ไม่รู้จะว่าเป็นแค่เครื่องเดียวหรือว่าเครื่องอื่นเป็นด้วยพอดีว่าเวลาแคสเกมเนี่ย พอเอาลง YouTube อะ แบบว่าพอเอามากเกินอะมันลงไม่ได้อะ เขาบอกว่า คือเขาไม่ให้ลงอะเพราะอะไรก็ไม่รู้อะใครรู้ช่วยบอกด้วยนะ เห็นมันบอกว่าคลิปยาวเกินอะมันก็เลย ไม่ได้ ก็ มันไม่ได้เพราะอะไรไม่รู้ คือต้องเสียใจมากๆ ถ้าเป็นไปได้ทำเป็น แบบว่าเอายาวมากๆไปตั้งนาน แต่พอดีว่ายาวมากไม่ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยาวมากไม่ได้แต่โอกาสหน้ามีมา คือที่เราเล่นกันเนี่ย บางคนเขาอาจจะรู้แล้วว่าเราไม่ได้เล่นแบบคอม แต่บางคนเขาก็อาจจะเข้าใจผิดไง มันมีเยอะอะพวกแบบ ถ้าเกิด มัน ไม่รู้เป็นอะไรนะ ถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์ด้วย แล้วก็ใครมีวิธีแก้ไขยังไงช่วยบอกด้วยนะคะ ช่วยบอกด้วยนะ ขอร้องเถอะ พอดีว่าอยากให้คลิปมันยาว ไม่อยากให้คลิปมันสั้น มันไม่ค่อยหนุกเท่าไหร่อะเนาะ เราไม่ต้องทำให้เสียบรรยากาศเล่นๆกันต่อเถอะ โอ้ยไม่อยากเล่นแบบออนไลน์เลยเราต้องเตรียมใจ เราจะเล่นแบบออนไลน์แล้ว อันนี้คือฝึกก่อน ฝึกไปก่อน ฝึกไปก่อน ฝึก ไปก่อน ทำไมอ่ะตายไปซะแล้ว ให้ตายเถอะโลบิน ไม่เป็นไร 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 ขอบอกเลยกฎของเรานะคะ 1 ห้ามคลิปห้ามยาวกว่า 15 คลิปเราจะยาวกว่า 15 ไม่ได้ ต้องขออภัยแล้วก็ คือที่บอกเนี่ยเพราะว่ากลัวมีคนมาด่าไง ขอร้องอย่าด่า คือคนที่แคสเกมเสียใจ ไม่มีกำลังใจแคสเกมต่อ แต่เพื่อทุกคน มีด่านิดหน่อยก็ไม่เป็นไร อยากได้ subscribe เยอะๆอะนะ ขอร้องเถอะ คนที่ ดูอยู่ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วย เราจะเล่นแบบออนไลน์แล้วนะ อันนี้ออนไลน์ยังเนี่ย ฮะ เมื่อกี้เรากดออนไลน์ยัง ช่วยดูให้หน่อยค่ะ เอ้ยเรากดออนไลน์ยังอะเมื่อกี้ โอ้โห โอ้โห ตัวใหญ่สู้กัน ต้องออกก่อนเดี๋ยวโดนลูกหลง เล่นยากแน่อันนี้ ออนไลน์แล้วแน่เลย โอ้โห โดนแล้วครับพี่ สาวโคโยตี้เขามีหน้าที่คือเต้น ยัง เมื่อกี้หลุดออกจากห่วงหางก่อน โอเค โอเคค่ะ กดออนไลน์พอดีตอนนี้มีเสียงแล้ว คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายมาแล้ว ออนไลน์ไม่ไหวขอตายก่อน ขอตายก่อน พี่ช่วยหนูด้วย โอเคค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ต้องขอลาไปก่อน พอดี มีเสียงรบกวนรำคาญน่าเบื่อมากเลย งานเยอะงานเยอะ งานมาแล้ว บ๊ายบาย